ข้าวสารก็ไม่อยากขายครับอยากขายข้าวสุกครับ <laughs> เมลอน
อืม อ่า
in condom dome ความสุขของเราอยู่กับการที่เราได้ทำตรงนี้มากกว่ากับการที่ไปนอนใช้เงินตรงนั้นสิ่งที่มันงอกขึ้นมาในทุกวินาทีมันคือดอกดินที่บานสะพรั่ง
อยากขายดีล้านแตกโหลดแอป True Smart Merchant
วันนี้คุณเฟิร์นพิธีกรสาวสวยของเป๋าตุงพาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์ม @บางขวดเพื่อมาพูดคุยกับอาจารย์สมโภชน์ทับเจริญผู้หันหลังให้กับอาชีพข้าราชการออกมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวทำไร่นาสวนผสมบนที่ดินมรดก50ไร่บนถนนนวลจันทร์แม้จะเคยมีนายทุนมาติดต่อขอซื้อที่นี่ให้ราคาสูงถึง 1,500 ล้านบาทแต่เขาก็ปฏิเสธที่จะขายจึงทำให้พื้นที่ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่กลางกรุงที่ถูกลายล้อมไปด้วยหมู่บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียมและหอพักไปหมดแล้วอะไรที่ทำให้เขายังต้านทานกระแสและยังอยู่กับความเป็นบ้านนอกในกรุงได้ตามคุณเฟิร์นไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะปันอยู่กับอาจารย์สมโภชน์นะคะ
สวัสดีครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่แอดบางขวดตรงนี้นะคะ ใหญ่เหมือนกันอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยสิคะเดี๋ยวเราเดินไปคุยไปนิดนึง
ครับครับได้ครับก็
พื้นที่กี่ไร่คะตรงนี้
พื้นที่ทั้งหมดสองฝั่งเนี่ยนะฮะจะมีถนนอยู่กั้นกลางเนี่ยนะฮะสองฝั่งนี้ก็คือ50ไร่
50 ไร่
ครับ
อันนี้คือพื้นที่ดั้งเดิมตั้งแต่บรรพบุรุษเลยหรือเปล่าคะอ๋อ
ใช่เลยครับตั้งแต่สมัยทวดเลยนะฮะ
โอ้โห
พ่อของปู่พื้นที่ของคลองบางขวดตรงนี้ทั้งหมดหรือหมู่บ้านตรงนี้นะครับมันเป็นพื้นที่ของการทำนาทั้งหมดเลย
แต่ก่อนเป็นนาหมดเลยอ๋ออาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยสิก่อนที่จะตัดสินใจมาอยู่แอดบางขวดนี้แล้วก็พัฒนาพื้นที่นี้เนี่ยอาจารย์ทำอะไรมาก่อน
นะเป็นนาหมดครับ ฮะ ผมเนี่ยจบทางด้านสัตวบาลนะไปอยู่ฟาร์มโชคชัยพักใหญ่
อ่าฮะ
แล้วก็กลับมาบรรจุเป็นข้าราชการของมหาลัย
อื
นะทำงานที่นั่น27
ม
ปีจนถึงอายุ54ว่าความตั้งใจของผมเองเนี่ย ผมไม่อยู่ถึงเกษียณหรอกผมตั้งใจว่าจะออกตั้งแต่วันที่ผมเข้ารับราชการ
เอ้าทำไมล่ะคะ
<laughs> จริงๆแล้วกะว่าจะออกสัก55พอดี54แม่ผมเสีย ผมก็เลยลาออกเลยแล้วก็กลับมาใช้พื้นที่
อ๋อ
ที่ทั้งหมดเนี่ยจากผืนนาเนี่ยนะครับ นามองเห็นโล่งด้วยผืนนากลายเป็นหมู่บ้านล้อมรอบแบบนี้ครับ
อ๋อเออจริงเพราะนี่ก็เป็นบ้าน
นะฮะ เป็นหมู่บ้านหมดแล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นตึกเป็นอาคารหมดเลยอ๋อ
เป็นตึกอะไรใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็พื้นที่การเกษตรก็ถูกกลายมาเป็นชุมชน
อืม
น้ำเสียต่างๆเกิดขึ้นมากมายมหาศาลจากแหล่งชุมชนที่ปล่อยลงสู่คลองบางขวด
อ๋อ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นเขาเรียกว่าสายน้ำสายชีวิตนะฮะ
ค่ะ
เรากินเราอยู่กับคลองบางขวด ไปมาสัญจรด้วยคลองบางขวด
อืม
วันนี้ไปไม่ได้แล้ว
อ
นะฮะไปไม่ได้นะครับนะ
ืม อาจารย์ก็เลยใช้ชื่อว่าแอดบางขวดให้ระลึกถึงนู่นย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อน
ใช่ย้อนกลับไปเลยครับเอ่ยคำว่าบางขวดขึ้นมาในอีกสัก50 ปีข้างหน้า
ไม่รู้จักละ
เราเขียนประวัติต่างๆไว้หมดแล้ว
เออ อ่า
นะคนไปสืบคนอ๋อบางขวดมันอยู่ตรงนี้นี่เองนี่หว่า
อยู่ตรงนี้เลยที่เรายืนอยู่นะแล้วพออาจารย์กลับมาตัดสินใจว่าเอ้ยเราจะมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้50ไร่แล้วอาจารย์ทำยังไงกับผืนนาเดิมบ้าง
อะไรนะครับ การกลับมาพวกนี้เองเนี่ยเราจะต้อง นำความรู้ที่เราได้ไปเรียนมาทั้งหมดเองเนี่ยนะครับทางด้านสัตว์ด้านพืชต่างๆพวกนี้เองที่เราเห็นมานะครับ
อืม ค่ะ
กลับมาคิดสมัย
อ่า
ทำใหม่ นะนาที่เราจะทำข้าวเยอะๆแล้วก็เอาไปขายให้กะโลงสีมันต้องเลิกทำเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เองเนี่ยนะการกรุงเทพเองเนี่ยนะครับปัญหาต่างๆมากมายมหาศาลทั้งนกเอ่ย
อืม อ๋อ
ที่มากินข้าวเรา
ต้องมีหุ่นไล่กา
แล้วก็ไม่มีใครแล้วครับทำนาแล้ว
อ
เพราะฉะนั้นืทุกอย่างที่มันเป็นสัตว์ที่กินข้าวได้ไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นนกมันจะแห่มากินของเราหมด
ม
นะครับ
<laughs>
ก็ไม่เอาละครับเอาแต่น้อยที่เราควบคุมมันได้นะครับ
ก็คือนี่พื้นที่เดี๋ยวมาดูนาก่อนนะเดี๋ยวเราดูไปดูข้างหลัง
นะฮะก็จะมีนา นะครับมีพื้นที่นา
พื้นที่นาอาจารย์จากเดิม50ไร่เป็นนาหมดตอนนี้
เหลือ3ไร่ นะ <laughs> ครับเหลือ3ไร่
คือเหลือไม่ถึง 10% อ่ะ
ครับใช่
อ๋อเพราะ
เมื่อก่อน
อาจารย์บอกว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนวิธีคิด
ใช่ ว่าก่อนเนี้ยเราปลูกเพื่อขายข้าวไปโรงสี
ค่ะ
วันนี้เนี่ยจะทำอะไรขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้คิดก่อนหรอกครับว่าผมอยากจะทำอะไรนะผมตั้งร้านค้าผมขึ้นมาก่อน
อ๋อฝั่งตรงข้าม
ฟังข้ามนะฮะ ให้ร้านค้าผมเนี่ยมันสั่งว่า จะเอาไปทำอะไร
อ๋อคือ
นะครับ นั่นหมายถึงว่าเราตั้งร้านค้า
ค่ะ
เรามีเมนูอาหาร
อ่า
แล้วเอาเมนูอาหารเนี่ยอะไรที่เป็นส่วนประกอบของเมนูอาหาร ที่มันเป็นพืชผักที่เราปลูกได้
ค่ะ
แล้วเอากลับมา
แล้วก็ปลูก
แล้วก็ปลูกมันไป
อ๋อคือเอาร้านมาที่ตั้ง
นะฮะ เป็นที่ตั้ง
แล้วก็เอาพื้นที่ที่เหลือเนี่ยปลูกเพื่อเสิร์ฟให้ร้าน
ใช่ ใช่เลย
โอ้โห
นะฮะ
ที่ดิน 50 ไร่ผืนนี้ อาจารย์สมโภชแบ่งออกเป็น 2 ส่วน โดย 14 ไร่ซึ่งอยู่ตรงข้ามฝั่งถนนจะทำในเชิงธุรกิจ คือร้านแอดบางขวด มีร้านค้าร้านกาแฟ เน้นขายอาหาร โดยนำผลผลิตจากไร่นาที่ทำไปขายที่นั่น ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางให้รายได้หดหาย ส่วนอีกฝั่งพื้นที่ 36 ไร่ จะเน้นปลูกไม้ยืนต้นให้ร่มเงา ทำนาข้าวไรซ์เบอร์รี่ และเลี้ยงปลา ปลูกพืชต่างๆ รวมทั้งพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ให้คนได้มากินเที่ยว ในบรรยากาศบ้านนอกกลางกรุง เรียกได้ว่าเป็นการทำการเกษตรแบบคิดมุมกลับ และนำความรู้และประสบการณ์จากการเป็นอาจารย์ มาพัฒนาดัดแปลงพื้นที่ใหม่ ให้เป็นพื้นที่เกษตรกลางกรุงได้อย่างลงตัวเลยนะครับเนี่ย
มีอะไรบ้างคะที่อาจารย์ปลูกตอนนี้อ่ะ
นะครับอ้าวอันแรกเลยมีจิงจู้ชาย
จิงจูชาย
นะกินได้ทั้งดิบทั้งสุก
เออ
บางคนเอาไปปั่นเป็นน้ำกินเพื่อจะไปควบคุมการเกิดมะเร็งผมก็ไม่รู้มันจริงหรือเปล่านะ
อ่า
ครับ แล้วก็เอาพวกนี้ มาเสิร์ฟเป็นจานส้มตำ
ค่ะ
เอาผักเขากินกับ ผักกาดหอมทั่วไปเราก็กินกับผักสลัดเลย
อืม อืม
green oak red oak
อ๋อมีหมด
มีหมดเลยฟิลเล่นะฮะเรามีหมดเลยนะครับนะหรือใครอยากจะกินสวยๆเป็นดอกกุหลาบเลยก็กิน
อ่า ค่ะ
butterhead แล้วเราก็ปลูกถั่วฝักยาวที่เราไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
โอ
นะฮะกินปั๊บ
้ แล้วมันจะสวยเหรออาจารย์
หวานปุ๊บไม่สวยเลย
เออนั่นน่ะสิแต่ไม่เป็นไร
นะครับมี ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าการกินในจานส้มตำเนี่ย ถ้าหนอนกินหัว ก็ตัดหัวออกเหลือตัวดีใช่ไหม
อ่า
วางจานส้มตำคนกินไม่รู้แล้วไม่เห็นหนอนแล้ว
เออถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดว่าคุณขายเป็นเส้นเนี่ย มันหงิกงอหน่อยเดียวเท่านั้นเองคนซื้อไม่ซื้อแล้วถูกไหม
อืมถูกต้องค่ะ
นะผักก็เหมือนกันผักในหนึ่งแปลงเนี่ยมีต้นเล็กต้นใหญ่
เออ
นะต้องเก็บตามอายุ
อืม
พอเก็บแก่ไปวันนั้นไม่ได้ผักสลัดขม
อืม อ
นะผักอืย่างอื่นเองเนี่ยเหนียว
ม เออ
เพราะนั้นถึงอายุเสร็จปั๊บเก็บ ต้นเล็กนิดเดียวขายไม่ได้ ก็ตัดตูดใส่กระจานส้มตำได้ไหม
ได้เลย
ได้เลยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็มองมุมดูวิธีคิดใหม่
<laughs> เออ อืมแล้วอาจารย์ไปเรียนรู้วิธีคิดเหล่านี้มาจากไหนคะ
นะ คือผมเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
เพราะนั้นการมองมุมต่างๆพวกนี้เองเนี่ยเรามองเห็นว่าเขาทำยังไง
เออ
เขาไม่เหลือแล้วเรากลับมาเนี่ยด้วย location ของเราเนี่ยสิ่งที่เรามีอยู่นี่เองเนี่ยเราจะปรับปรุงของเรายังไงเพื่อให้เกิดข้อแตกต่าง
อ๋อ เออ อืม อืม
เราขายความต่างแต่ผมเนี่ยทำนาเกี่ยวข้าวเองทำเองสีเอง
หมดเลยเหรอคะโอ้
นะขายอะไรเป็นหายเป็นอะไรขายเป็นข้าวสุกครับทำนาไม่ได้ขายข้าวเปลือก
อ๋อ
ทำนาขายข้าวสุก
ขายยังไงคะขายข้าวสุก
ก็คุณสีเป็นข้าวสารเป็นข้าวกล้องใช่ไหมครับ
อ๋อจะมี โรงสีของตัวเองอ๋อ
มีลงสีเอง นะเล็กๆนะพอละนะฮะ สีข้าวไปพอหุงขาย
ที่ร้านเนี่ยแหละอ๋อ
ที่ร้าน ถ้าเหลือตรงนี้เองเนี่ยนะครับเราก็แพ็คเป็นสุญญากาศขาย
อืม
นะใครกินข้าวอร่อย กลับมาเสร็จปั๊บเรียบร้อยมาซื้อไปกินบ้านได้เห็นไหมฮะ
อ่าโลเท่าไหร่จากเดิม
90 บาท
โอ้โหอันนี้คือขาย
ขายเป็นข้าวกล้อง
ข้าวกล้องและถ้าขายข้าวเปลือกเนี่ยมันจะตกโลเท่าไหร่คะ
ข้าวเปลือกถังหนึ่งเนี่ยที่เขาขายกันทุกวันนี้เองเนี่ยบาทโลละ10
หนึ่ง
บาทใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อข้าวสาร1 กิโลเนี่ยเท่าไหร่แล้วครับเห็นไหมฮะ
อ่าถูกต้อง
ข้าวสาร 5 กิโลเนี่ยถ้าเป็นข้าวดีๆก็100 กว่าบาทถูกไหม
ใช่ค่ะจาก10 บาทนะที่ต้นทุนที่เกษตรกรได้
ขึ้นไปเป็น 20 ถึง 30 บาทเห็นไหมฮะ
เออ
เพราะนั้นแล้วข้าวเปลือกที่คุณขายจะมีอยู่ราคาเพียงแค่เต็มที่ไม่เกิน 30% ของราคาขายข้าวสาร
ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือตั้งเป้าหมายให้ชัดเพราะเป้าหมายอาจารย์ชัดเจนเลยว่าจะไม่ทำแบบที่เขาทำกัน
ครับ ใช่
ต้องแตกต่าง
ขายความต่าง
พอความต่างปุ๊บโจทย์เปลี่ยนปั๊บไม่ขายจากการเป็นต้นน้ำแต่ว่านี่เลยขายจากการที่เราเนี่ยเป็นร้านค้าแล้วก็ผลิตเพื่อป้อนร้าน
โจทย์เปลี่ยนเลยฮะ ใช่
สิ่งที่สำคัญกว่าเรื่องของเงินก็คือความสุขเนาะเพราะอาจารย์บอกเลยว่าบางทีความสุขเนี่ยก็ซื้อไม่ได้ด้วยเงินแต่ซื้อได้ด้วยเนี่ยธรรมชาตินะคะแล้วก็
ใช่ ครับสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณรักมันแล้วก็ความพอที่คุณมี
โอ้ อืม
นะความพอนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก ถ้าเกิดว่าอย่างผมเนี่ยนะเคย <laughs> 2 คนแสนหนึ่ง
เอออยู่ดีๆ
นะกลับมาเสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วเหลือเดือนละ50,000
เหลือ 50,000
บาท 50,000 บาทเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราเพียงพออยู่แล้วถูกไหมฮะ
อืมเพราะเราก็
นะเพราะนั้นแล้วเนี่ย
มีข้าวกินมีผลไม้เด็ดกินได้อาหารมีครบ3
ใช่
มื้ออยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้วเราก็สามารถจะผลิตสิ่งต่างๆสร้างความรู้ถ่ายทอดให้คนอื่นได้
อาจารย์มีเมลอนด้วยเหรอคะ
ที่นี่ปลูกเมลอนครับเพราะว่าของเราขายของแปลกก็คือ
เมลอนนี่แปลกยังไง
<laughs> นะไม่แปลกครับเมลอนไม่แปลกแต่การปลูกแปลก
อ๋อ
เราเรียกตรงนี้ว่าเมลอน in condom dome
อ๋อเออมันไม่ได้อยู่ในโรงเรือนเหมือนที่เราเคยเห็น
นะฮะ ใช่มันอยู่ในถุงอนามัย นะครับแต่ไม่ได้ถุงยางนะครับอันนี้เป็นถุงตาข่ายนะฮะ
<laughs> ไม่ เออ <laughs> แล้วมันดีกว่าหรือมันต่างจากปลูกในโดมยังไงคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเมลอนเนี่ยมันเป็นพืชที่เกิดที่อเมริกาใต้
อ
เพราะฉะนั้นืแล้วเนี่ยพอกลับมาอยู่เมืองไทยเองเนี่ยมันก็เลยสู้กับแดดกับลมเนี่ยได้
ม
ต้องบอกว่าอาจารย์สมโภชใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วอย่างคุ้มค่าจริงๆครับอย่างเช่นการดีไซน์คันนาเพื่อปลูกเมลอนญี่ปุ่นที่เรียกว่าเมลอน in condom dome แทนการปลูกในโรงเรือนซึ่งจะใช้มุ้งคลุมทั้งต้นแบบนี้ตักน้ำในบ่อรถตากแดดตากฝนได้แม้จะทำให้เกิดการสูญเสียมากกว่าการปลูกในโรงเรือนผลที่ได้เล็กกว่าแต่รสชาติไม่หวานจนแสบคอที่สำคัญกรอบอร่อยเห็นแบบนี้มีคนจองล่วงหน้าไว้เพียบนะครับ ว่าแต่รสชาติของเมลอน in condom dome จะอร่อยขนาดไหนและทำไมอาจารย์ถึงไม่ยอมขายที่ดินผืนนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
เมลอนมาแล้วโหอันนี้คือพร้อมทาน
ครับใช่แล้ว
ขายยังไงคะอาจารย์
กิโลหนึ่งที่130 บาทครับ
อันนี้ประมาณสัก
ประมาณทั้ง1 โล 4 ขีดประมาณไม่เกินนะฮะ
โอ้โห ประมาณ200
ประมาณ200 บาท
โอ้ โอ้โห
เอาละครับนะฮะ
เขียวมากค่ะ
เวลากินเมลอนนะครับนะฮะ ไม่ได้กินแบบแตงโมนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไม่ต้องตัดเป็นท่อนแบบนี้
อืม
เราจับเปลือกแบบนี้ขึ้นมาอ้าแบบนี้แล้วเอาปากงับเลยนะฮะ
แล้วก็ อ๋ออันนี้คือการกินที่ถูกเหรอคะ
ที่ตัวท่องจะเป็นแบบนี้ครับเราจะได้เอาจมูกเนี่ยสัมผัสกับกลิ่นของเปลือกด้วย
อื ม อืมอืม
นะลิ้นล้ำรสหวานใช่ไหมฮะฟันกรอบ
อืมอืม คอนดอมโดมเนี่ยอาจารย์คิดเองหรือว่าก็มี
เจ้าก็คงบัญญัติมันเองแหละครับเพราะลักษณะมันเหมือนกับถุงที่สวมใส่ลงไปในโดมนะฮะนะครับ
เอาเหรอคะ อืม
นะฮะ
งั้นพูดถึงที่นี่ดีกว่าตอนนี้
ครับ
บรรยากาศดีมากนะคะถ้าคุณผู้ชมดูเนี่ยด้านหลังเนี่ยเหมือนลายล้อมไปด้วยต้นไม้สีเหลืองสวยเชียวอาจารย์ตั้งใจแบบนี้ไหมคะ
ฮะฮะ ฮะ ตั้งใจมาเป็นแบบนี้มา20 ปีแล้ว
อืม
นะตั้งแต่เราเริ่มขุดบ่อน้ำเนี่ยเราก็วางรูปแบบต่างๆไว้แล้วว่า เราจะออกงานมาทำอะไร
อืม
นะครับเมื่อออกงานมาเสร็จปั๊บเรียบร้อยเราก็มาทำตามฝันเมื่อ20 ปีที่เราเริ่มคิดนะ
และอาจารย์มีแผนที่จะพัฒนา ฟาร์มที่แอดบางขวดยังไงต่อบ้างในอนาคต
ครับเธอถึงตรงนี้เสร็จปั๊บเรียบร้อย location ที่มันอยู่ตรงนี้เองเนี่ยมันเหมาะที่จะเป็นบ้านนอกกลางใจเมือง
บ้านนอกกลางใจมา
นะฮะเรามีสิ่งต่างๆเหมือนกับความเป็นบ้านนอกสมัยผมเป็นเด็กๆนะฮะเรามีหิ่งห้อยในเวลากลางคืน
ค่ะ อ๋อ
นะฮะซึ่งเป็นหิ่งห้อยน้ำจืดที่บินกันเต็มหมดนะฮะ
อ๋อเหรอคะตรงนี้ก็มีไม่ต้องไปไกลถึงโอ
ใช่ไม่ต้องไปไกลถึง้อัมพวา
อัมพวาใช่ที่คนชอบไปดูกัน
นะครับ แล้วก็เราก็จะมีเสียงนกสารพัดชนิดนะฮะมีนกดูวาวร้องตั้งแต่หัวค่ำจนเช้ามืด นะครับไม่รู้มันร้องทำไมนักหนานะครับนะคงจะหาคู่นะครับนะปลายปีนี้นะฮะคงจะ
อ๋อ <laughs> อ่า
ได้มาเยือนเราที่นี่นะฮะคุณจะได้พักในเต็นท์ติดแอร์ซึ่งยกพื้นสูงขึ้นมา
อ
ต่างๆพวกนี้ได้บรรยากาศนะครับ
ืม จะทำเป็นที่พัก
เป็นที่พักครับเป็นที่พักแล้ว
โอ้กี่ที่ได้คะอาจารย์ที่ตั้งใจไว้
ตั้งใจว่าประมาณสัก 4-5 หลังก่อนครับแค่นั้นครับก็คือจบก็คือจบกันแค่นั้น
อ๋อ อืม
นะฮะที่เหลือก็ทยอยรอกันไปกันแล้วกัน
<laughs> เพราะฉะนั้นมาได้ปลายปีเนาะ
ครับประมาณปลายปี
ที่ ฟาร์มสเตย์
ฮะ
at บางขวดนะคะแต่อดใจรอตอนนี้ <laughs> ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จใจเย็นๆนะคะ
เพิ่งจะเริ่มทำครับเพิ่งจะเริ่ม
นะคะอาจารย์ทีนี้มาถึงที่นี่ทั้งทีนะคะเฟิร์นอยากจะไปลงนาบ้างค่ะได้ไหมคะ
ได้เลยครับเพราะ
วันนี้อาจารย์อยากให้หนูทำอะไร
วันนี้ผมจะพาคุณไปทำเทือกรู้จักทำเทือกไหมฮะ
ไม่รู้จักค่ะ
การทำเทือกคือการเตรียมแปลง
อ๋อ
นะให้มันเป็นเลนโคลนเนี่ยสำหรับที่จะปักดำนาลงไปผมจะพาไปขับรถไถ ที่เรียกกันว่าอีลูกเป็ด
อีลูกเป็ด
นะครับ
ทำไมมันเป็นอีลูกเป็ด
นะครับเพราะว่าเป็นรถไถที่แทบจะว่ามีคันเดียวในประเทศหรือในโลกก็ว่าได้มั้งครับนะฮะที่เราคิดเองทำเองขึ้นมา
ที่ อ๋อเหรอคะ
นะครับให้มันเหมาะสมกับเราฮะถึงคันรถไถ
ทำเองยันรถไถโอ้โห แล้วชุดนี้ได้ไหมคะ
ชุดนี้ก็เปียกถึงขนตา ไปเปลี่ยนชุดก่อนครับ
<laughs> ไปเปลี่ยนก่อนนะคะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บเดียวค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปช่วยอาจารย์สมโภชไถนา คุณเฟิร์นอยากจะรู้จริงๆนะครับว่าถ้าราคาที่ดินผืนนี้ขยับขึ้นเรื่อยๆอาจารย์จะตัดสินใจขายหรือเปล่าไปฟังคำตอบกันเลยครับ
เราจะถามก่อนนะคะอาจารย์ว่าที่ตรงนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่ามีคนเคยมาจีบอยากได้
นะ
เขาให้เท่าไหร่คะ
20 ล้านไม่ขาย30 ล้านขายไหม ก็บอกว่ายังไม่ขายอะไรเงี้ยนะฮะ
โอ้
ก็เขาก็ว่าไปเรื่อยจริงๆมูลค่าจริงๆของที่ดินตรงนี้เองก็ตกอยู่เต็มที่ก็คือประมาณไร่ละ20 ล้าน
20 ล้าน50 ล้านก็เป็นพันล้าน
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
อาจารย์บอกว่าไม่เอาเงินพันล้านเหรอ
ความสุขของเราอยู่กับการที่เราได้ทำตรงนี้มากกว่ากับการที่ไปนอนใช้เงินตรงนั้นก็คือเรามาคิดว่าของเราเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่อยู่กลางใจเมือง
อืม
นะครับถ้าพูดถึงวันนี้เองเนี่ยที่เนี่ยราคาเป็นยังไง
อืม
กลางใจเมืองตรงนี้ราคามันขึ้นทุกวินาทีนึกออกไหมฮะ
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นในแต่ละปีปีนี้เองเนี่ยราคาขึ้นเท่านี้ปีหน้าก็ราคาขึ้นถัดไป
อืม
4 ปี 5 ปีทีนึงรัฐบาลประเมินราคาใหม่ทีก็ขึ้นไม่รู้กี่เท่าตัว
ถูกต้อง
แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากได้ตังค์มากเลยนะเราขายที่ไปวันนี้สมมุติว่าเราขายที่ไปไร่ละ100 บาท
สมมตินะ
ถูกไหมฮะ นะ เราได้เงินมาเสร็จปั๊บไปฝากธนาคาร ไม่รู้ว่าเราได้ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์
1% 2%
นะฮะแต่ถ้าเกิดเราเก็บมันนั่นเขาเรียกดอกเบี้ย
ค่ะ
แต่สิ่งตรงนี้เองเราไม่ได้เอาไปไหนเลยครับสิ่งที่มันงอกขึ้นมาในทุกวินาทีมันคือดอกดินที่บานสะพรั่ง
อืม
นะตรงนี้เนี่ยมันบานมากกว่า 2% 3% ที่เขาให้เรามันบานอาจจะปีละ 25% ถึง 30%
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นดอกดินดีกว่าดอกเบี้ย
ใช่ในสถานที่ของผมตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เลยนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่อื่นเนี่ยคุณก็ต้องไปพิจารณาดูว่าในระหว่างของดอกดินดอกเบี้ยในระหว่างที่คุณไปเอาลงทุนไปเสร็จปั๊บคุณได้ผลกำไรกลับมาอันไหนมันจะคุ้มค่ามากกว่ากัน
แม้ไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ที่ดินผืนนี้ก็ออกดอกเป็นดอกดินให้เชยชมทุกวันดังนั้นแม้จะมีคนมาขอซื้อที่อยู่ตลอดแต่อาจารย์สมโภชน์ก็ยังไม่คิดจะขายครับก็เพราะสิ่งที่ได้ลงแรงลงมือทำมันก็ทำให้ครอบครัวของอาจารย์สมโภชน์มีความสุขอยู่แล้วล่ะครับ
ออมก่อนใช้และไม่เป็นหนี้ถึงจะทำเกษตรได้ดีนะคะ
ใช่ ใช่ นะฮะนะ
พร้อมมากค่ะอาจารย์อยากจะไปลุยน้องเป็ดเหลือเกิน
ไปเชิญ
ค่ะ
แหมคุณเฟิร์นพิธีกรสาวสวยของเป๋าตุงดูจะสนุกสนานกับการได้จับอีลูกเป็ดรถไถนาคันโปรดของอาจารย์สมโภชน์ไถนาเตรียมแปลงปลูกข้าวมากๆเลยนะครับเนี่ยแม้จะเลอะก็ไม่หวั่นแต่ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์นะจ๊ะงานนี้ปรบมือให้รัวๆเลยครับ
เฟิร์นพอไหวไหมคะอาจารย์
ฮะ
พอไหวไหมคะ
ไหวครับ
<laughs> ไหวคืออะไร <laughs> พอ <laughs> โอเคต้องยอมรับว่าใช้แรงเยอะ
<laughs> พอขึ้นคะนาได้ ครับ
เหมือนง่ายนะคะแต่แบบหนึ่งก็คือเราต้องสู้กับเลนข้างล่างสองก็คือต้องควบคุมเครื่องแต่อาจารย์บอกอาจารย์ทำเป็นร้อยร้อยรอบอันนี้คือแบบง่ายมาก
อืม ใช่ ครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับนะเพราะว่าอันนี้ก็คือเราทำนาแค่นี้เองเนี่ยนะครับแค่วันเดียวเราก็เสร็จหมดแล้ว
โอ้ อืม
นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมองเห็นรถตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับจะเอาไปใช้งาน
เออ
ได้ครับนะฮะนักศึกษาต่างๆเนี่ยตามเทคนิคต่างๆนะครับ อยากจะดูแล้วเอาไปพัฒนาต่อนะครับเป็น ตัวที่มันไฮเทคกว่านี้คุณอาจจะใส่เครื่องบังคับแล้วคุณก็นั่ง
เออ
โยกตัว จอยสติ๊กอยู่บน
อื ม
คันนานะฮะสั่งให้มันลงไปทำงาน
<laughs> ได้ด้วย
นะครับคุณก็มาลอกแบบตรงนี้ไปแล้วคุณก็เอาตรงนี้นะออกไปทำขายได้เลยนะครับผมไม่มีลิขสิทธิ์อะไร
โอ้โห
นะครับยินดี
ก็เป็นแบบ อีเป็ดเทอร์โบนะคะ
ใช่เป็นเวอร์ชัน 2 นะฮะอะไรเงี้ยนะครับ
เป็นไฮเทค นะคะซึ่งจริงๆที่นี่นะคะระหว่างที่เราพูดคุยกับอาจารย์อยู่ก็จะมีคนเนี่ยแวะเวียนเข้ามาพูดคุย <laughs> ถามความรู้ตลอดเวลาซึ่งอาจารย์เนี่ยเปิดกว้างเนาะให้ความรู้กับทุกคนไม่มีห่วงเลยก็คือเป็นต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าปราชญ์ชุมชนอย่างแท้จริงนะคะ
ก็อย่าว่าปาดเลยครับก็คือเรามีอะไรเนี่ยนะครับ เราให้ไปเนี่ยเขาก็ได้ไปแต่เราก็ไม่ได้เสีย
ขอบคุณมากจริงๆค่ะครูสมโภชน์นะคะคนที่ทำให้เรารู้นะคะว่าจริงๆแล้วเกษตรเนี่ยก็เป๋าตุงได้
<laughs> อ่ะ
แต่ต้องเปลี่ยนมุมคิดนะคะแต่ว่า
ใช่ต้องเปลี่ยนมุมครับ
ไม่ใช่แค่มีจอบมีที่แล้วจะจบนะคะมีแต่ใจทำไม่ได้ต้องมีเงินทุนด้วย
และความรู้ครับนะแล้วก็การติดตามหาความรู้ที่ทันสมัยอยู่เสมอแล้วก็เข้ามาปรับใช้ของเราให้เหมาะสม
ค่ะ มาเรียนกับอาจารย์ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะที่แอดบางขวดนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับบางขวด ครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชื่อได้เลยครับว่าหากใครได้มีโอกาสไปสัมผัสฟาร์ม at บางขวดแห่งนี้ จะได้เรียนรู้ถึงการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง แม้ทุกวันนี้เงินที่อาจารย์สมโภชน์ได้จากการทำอาชีพเกษตรกร จะน้อยกว่าที่เคยเป็นมนุษย์เงินเดือน แต่เงินอาจไม่ใช่คำตอบที่ทำให้ชายคนนี้มีความสุข เพราะความสุขของเขาซื้อได้จากการทำในสิ่งที่รัก และความพอที่มีอยู่นั่นเอง ช่วงหน้ากลับมาติดตามศิรัถยาพารวยกันต่อนะครับ
พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะคะสมัยนี้หลายคนเนี่ยก็ไปอยู่ในโลกออนไลน์กันซะหมดดังนั้นวันนี้ค่ะศิรัถยาพารวยนะคะเลยอยากนำเคล็ดลับมาบอกว่าตั้งรหัสผ่านแบบไหนที่อาจจะถูกใจโจรไซเบอร์ข้อแรกก็คือเดาง่ายนะคะหลายคนเนี่ยชอบใช้วันเดือนปีเกิดหรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์มือถือตั้งเป็นรหัสผ่านไม่ว่าจะเป็น Facebook อีเมล mobile banking หรืออะไรก็ตามแต่นะคะจำไว้เลยค่ะว่าอะไรที่เดาง่ายๆง่ายกับเราก็จริงนะคะแต่โจรหรือมิจฉาชีพก็เดาได้ง่ายด้วยเหมือนกันดังนั้นเปลี่ยนดีกว่าค่ะ2ก็คือสั้นไปนะคะคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าว่ารหัสผ่านที่สั้นไปอาจจะเพิ่มความเสี่ยงให้มิจฉาชีพเดาได้ถูกง่ายขึ้นนะคะอย่างเช่นรหัสผ่านเพียงแค่4ตัว5ตัวหรือไม่ก็6ตัวค่ะจริงๆแล้วรหัสผ่านที่ดีควรมีอย่างน้อยๆ8ตัวด้วยกันนะคะตั้งยาวหน่อยกันเนี่ยไว้ดีกว่าค่ะ3ก็คือไม่ซับซ้อนค่ะบางคนเนี่ยชอบตั้งรหัสแบบง่ายต่อการเข้าใจของตัวเองนะคะเช่นเป็นตัวอักษรหมดเลยเป็นตัวเลขหมดเลยนะคะทางที่ดีควรจะผสมผสานกันไปนะคะเช่นเป็นตัวเลขบ้างเป็นตัวอักษรบ้างเล็กใหญ่บ้างแล้วก็มีเครื่องหมายแปลกๆบ้างไม่ว่าจะเป็นตกใจเครื่องหมายคำถามหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเพื่อให้ยากต่อการคาดเดาค่ะต่อมาคือไม่เปลี่ยนรหัสและก็บอกว่ารู้สึกขี้เกียจเหลือเกินนะคะเพราะว่าตอนนี้รหัสที่ต้องจำเนี่ยนะคะก็เยอะมากเลยนะคะการจะเปลี่ยนรหัสเนี่ยดูเหมือนเป็นเรื่องที่สร้างความวุ่นวายให้กับตัวเองก็เลยตัดสินใจใช้รหัสเดียวยาวไปเลยนะคะแบบนี้ไม่ถูกต้องค่ะทางที่ดีควรจะมีการเปลี่ยนรหัสบ้างอย่างน้อย 3-6 เดือนเปลี่ยนสัก1ครั้งนะคะสุดท้ายนะคะชอบใช้รหัสเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นบัตร ATM บัตรเครดิต Facebook อีเมล WhatsApp Line ใช้รหัสเดียวกันหมดเลยแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่ารหัสเดียวกันเกิดใครสามารถแฮ็กข้อมูลเราได้1แห่งก็จะสามารถแฮ็กข้อมูลเราได้ทุกแห่งเลยนะคะดังนั้นทางที่ดีเพิ่มความยุ่งยากขึ้นอีกนิดนะคะจะได้ยากต่อการคาดเดาแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของโจรไซเบอร์ค่ะนี่คือเคล็ดลับที่เรามาฝากกันสำหรับใครๆที่อยากจะใช้รหัสผ่านแบบปลอดภัยแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะกลับมาติดตามศิรัถยาพารวยในเป๋าตุงได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีกับรายการที่จะทำให้คุณหาเงินเก่งใช้เงินเป็นและเห็นทางรวยค่ะ
อยากขายดีล้านแตกโหลดแอป True Smart Merchant